โอ้สวัสดีทุกคน วันนี้นะก็จะทำรีวิวเนี่ยตรงเดินหน้าบ้านนี่แหละ โอเค คือว่ามันจะสูงไปนิดนึงก็นะอุ้ยหัวนมกูตก ก็จะเห็นหัวนมนิดนึงแหละ โอเค วันนี้จะทำรีวิว ก็คือว่า ฉันไม่รู้ฉันตั้งกล้องยังไงตก นี่มันก็โอเคแล้วนะ โอเคเพื่อนวันนี้นะคะ quick review โอเค Feel headache ก็คือว่าไปซื้ออะไรมาบ้าง ไปส่งเงินให้ลูกมา โอเค send the money to my son อือฮึก็ค่าขนม money for 2 weeks ก็ money for 2 weeks ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ money for 2 weeks เนาะก็ประมาณนี้ อันนี้ลายเซ็นตัวเองดู เซ็นขยึกขยึกก็ประมาณ 1,600 บาท โอเค ไปส่งให้เขาเนาะก็แบบอยากจะให้ดูว่าเท่าไหร่โอ้ยมันกลับหัวแล้วเอ้ยมันไม่ซูม ซูมหน่อยดีวะ ไม่ซูมครับ โอเค 1,600 บาท 1,600 บาท ก็คือ 40 pounds I send นะคะ for 2 weeks โอเค to my son แล้วก็ไปได้ จะไปซื้อกระเป๋าแกแบบ ไปซื้อกระเป๋าอะคือเขาไม่มาขายอะ <laughs> ตลกเขาไม่มาขายคือแบบจะทำยังไงอะว่าจะไปซื้อแบบอยากไปซื้อ5 ปอนด์กระเป๋า5 ปอนด์อะไรเงี้ยความใฝ่ฝันคือแบบ <coughs> คืออยากได้ของถูกแกเข้าใจไหมแบบไปอยากไปซื้อของถูก แต่ว่าเขาไม่ขายเขาไม่มาโอเค มีแต่ในร้าน ในร้านก็สวยมากมันเป็นแบบเหมือนของก๊อปอะแก เดี๋ยว มันก็เป็นแบรนด์ในร้านนี่แหละ แต่มันเป็นเหมือนก๊อปเขาเรียกอะไรอะแบรนด์อะไรวะกุชชี่เหรอเอ้ยเหมือนของก๊อปหลุยอะแก แต่ว่ามันสวยมากเออลายตารางอะที่มันเป็นลายตารางสีเทาๆอะแกเออลายหลุยโอ้ยถ้าจะซื้อ อยากได้นะ แต่ข้างในมันก็สวยเออกระเป๋าสะพายแบบ shopper อะ shopper แบบใหญ่ๆอะทรงใหญ่อะแกเออนั่นแหละ ก็อยากได้นะ แต่ว่าคือแบบว่า แกรู้ไหมว่าเออกลัวเกิดดราม่าว่าใช้ของปลอม โอเค เป็นบล็อกเกอร์ต้องใช้ของจริงเท่านั้นอุ้ยไม่รู้ว่าสมองสตรงสติอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ตลกไม่รู้สตรงสติสมองอะไรอย่างนี้บล็อกเกอร์จนก็มีบล็อกเกอร์รวยก็มี เขาอยากใช้ของถูกก็มี ก็อยากแบบให้บางคนเข้าใจ โอเคแบบ โอ้ขำไปได้อะไรมาเดี๋ยวก่อน ก็เลยไม่ซื้อกลัวแบบดราม่ามันเป็นลายที่แบบหลุยแต่ว่าเป็นลายตารางแกก็มันสวยมากข้างในก็สวย shopper ที่เป็นอันใหญ่ๆอ่ะแกเออรุ่นนั้นอ่ะ สวยมากแต่ก็ไม่กล้าซื้อกลัวดราม่าโอเคอือฮึก็เลย I feel scared drama. I want to buy. I found one bag and nice one I like to buy, but I think maybe drama, maybe it look like the copy LV, so I like so much, but <laughs> I feel scared drama, so I don't buy. <laughs> อันนี้ก็คือทิชชู่นะคะทิชชู่สำหรับ toilet สำหรับ อีปุงอีปีอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็ซอสนะจ๊ะ อันนี้ก็คือว่าว่างจากงานวันไทยก็ไปซื้ออะไรมาเข้าบ้านไว้จะอยากกินสุกี้โอเค ก็ไม่มีน้ำจิ้มสุกี้หรอกก็เอาน้ำจิ้มไก่ไปก่อน แล้วก็เครปแกมันเป็นรสทอฟฟี่แก ฉันลองดูมันเครปอันเนี้ยฉันกินแล้วมันอร่อยฉันก็เลยชอบโอเค แล้วก็มี อันนี้สำหรับ เค้กอะไรอะแยมโรลช็อกโกแลตสำหรับอันเนี้ยฉันจะเอามาไว้แบบเวลากินก่อนไปทำงานอะไรเงี้ยเค้กแล้วก็กาแฟชาอะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็เยลลี่โอ้ฉันจะไปได้เยลลี่อันนี้มาฉันตามหาทั่วทุก แทบมุมโลกตลอดฉันไปได้เยลลี่อันนี้มาที่ร้านฉันจะกินเดี๋ยวนี้แล้วเพื่อนๆโอเค ก็คือโอ๊ยอะไรไต่ก้นฉันน่ะ ก็คือได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆอันนี้ก็คือน้ำส้ม1 ปอนด์ฉันซื้ออันนี้มากินแล้วก็อันนี้มากินโอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวขอล้างมือก่อนได้ไหมอะ เพื่อนๆ คืออันเนี้ยมันล้างมือได้ คือเจลเนี้ย พอล้างปุ๊บเราก็แดกอาหารต่อเราก็กินของอะไรได้เลย ไม่ต้องไปล้างอีก โอเค ไม่ได้ว่าใครนะ แต่ว่า เราไม่ต้องไปล้างอีก คือ เจลพอเนี้ยมันจะล้างไปในตัวแล้ว เราก็ไม่ต้องไป อะไรอีกจับ มันจะฆ่าแบคทีเรียฆ่า อันนั้นไปในตัวแล้ว เราไม่ต้องไปล้างอีก โอเค อันนี้ก็คือล้างมือ โอเค ที่เขาใช้แบบพวกหมออะไรเขาใช้กันเราไม่ต้องไปล้างอะไรอีก ฉันอยากกินน้ำส้ม แต่มันไม่มีน้ำส้มอะไรเลย คือมีอันนี้แหละมั้ง ขวดสุดท้ายมั้ง แล้วก็มีโววิกอะไร แต่ว่าเป็นน้ำส้ม แต่ขวดใหญ่เกินไป ฉันก็เลยเอาอันนี้มา มันไม่ใช่น้ำส้มแก มันคือน้ำที่เป็นอัดลมแต่เป็นส้ม โอ้ฉันก็ ว่าจะไม่กินน้ำอัดลมแล้วเพราะว่าฟันฉันผุมากเลย แต่มันก็อร่อย Good, this one good, this one อร่อย ไม่ใช่น้ำส้ม tropical punch ก็คือ เป็นน้ำผสมคิดว่า เออ นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้ กินเยลลี่เพราะว่าผมร่วงโอเคก็แบบผมร่วงออกมาเยอะมากเลยอะเหมือนเป็นมะเร็งอะ แต่คิดว่าไม่ได้เจออะไรเจอสารเคมีมากกว่าเออ เอา เดี๋ยวฉันหากรรไกรก่อนแป๊บนึงเพื่อน